Nóc phong nữa nó sợ chanh chê tia tôi <laughs> lanh nữa chê là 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 chê là

thì để nó để lắm nữa để hoài nắng tiền nữa nó cho bao nhiêu cho ạ nói à lấy tôi chạy về ạ cho nên một sai sẽ lấy chạy về đi cả nữa lấy chạy đi nó nữa lấy chạy ใจนี่น้อยใจเลยมื่อขนอตเตาก็เดนึงีิก่อนตู้ตู้จนก่อนเมื่อขนอใจเจเดินตือหลตู่ันจากนอและเดินตือหลจตูชสันจับนอโจเจชันจากนอหละไหลเจนกอนเจียสเจตอนอเจนึงข้อนะ จเหลืเดาเจ่างคอนึ่คอดีนาะน่เจ็น้าเด็กก็เลยขอนั่ป้จ่าอู่ีนะ่สิงก่ปขอจ่าอูอ่น้่บเปอู trên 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 tên khóa thì này, Cho nên nó thì chỉ đi nè ta thì cũ Cho nên một sẽ lợi chạy anh chê à Hay thì chạy lý À cũ hoặc cho nên là sai, lấy thì là vô chữ lệnh nè Vô lợi chữ lý cha là Chứ là cho cá nè Nhưng mấy cho cá đê nó cho hậu à cho bao giờ hậu hạt đây nói à cái cái mùng chín cho nữa ta cái cái mùng đi cho là khi cho ít đồ à đồ pa nữa mà giờ có xua à cho câu xua à cho ba câu xua có lỡ thì đồ câu câu cái cho còn lâu nữa thì có cho lần chi นะก็จะลังชีเจก็หมายว่าตุก้าขีดเอาเจริญมาดีเจะลอดชี้อย่าแต่สน้นเล่นเช่กกะอย่าเลยถึงเชี่กกาซ่นั่ที่เพื่อมาเจ้าเนี่ยมึงใช้ต่ใชเลยขีดจาป่าใช้ขีดจ้ะนั่นนะเอเชี่ยจากกะใช่ฮะ

một chắc khi đi nó thì một thủ cho họ cá à thì nó tỏ à. thì có mà đi mua ga lo là cho họ luôn không nó nó là anh cá của đi cho nên mình sẽ sẽ lấy

哎、嗯嗯、呀，去家去了、嗯嗯、来了，哦、这来鼓掌，等等 tôi có chút họ cắm có chút tôi có chút họ cắm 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 นี่มามช่เลนอะนี่จะน่ากอเวพี่มไม่ใวิธีหนูและ้หนูแหลงจนหนูหีืนอนนะเราจะฉื้อแหลงนะนะยจะเลยฉี้อหรนะ ก็จีงวยต้องทำเจ้าเออันนี้เป็นวิธีตึกประพันธ์เนี่ยเพื่อนเพเป็ดเดียวได้หลายตัวอยู่เด้อ

มาอีหนึ่มาตอเลเอ้าบ๊่อไปนะบุเ้ยจวบอมารงเห็นเออจะพคุอยู่เนอต่อตรงเตี้ยๆเนอได้เยอะอยู่นะเพื่อนเพื่อนเป็ดเดียวนะ มีเต้ปลาพันตัวซีเซ็ดเนอะนี่น่ได้อยู่นะเพื่อน เด็ุวอยู่นะไลยเคยที่นะได้สองตัวเลยนะบาทเดียวได้สองสามตัวเลยนะขี่เราไล่มาออไปตู่นี่นะอ๋วก็ขี่ออไปตูจ้าเจนี่ต่ออไปตู่นี่นะก็ใช้กินนะนไม่เิ tao rong hẹn thế nữa chụp phong gì nữa bà phan nó tuổi này mình tên nào xe xe, xe nơ. Nơ, nơ, nữa giờ lấy thế nữa tí cho cho mình chú nó mà cá hẹn nó chân chân nữa này chúng cái này nên sẽ có tàu là nhau họ hạt đê họ Trời họ cắt tàu số lần gì tỏ lì na, à thì cái kia coi chơi là lâu rồi muốn chơi nó, giống nó kia từ lúc họ coi chơi các hả chứ

วิธีทานนะเราได้่วัะมางเดียวที่เจ็ด้วยอเอ้ย,อยนอหนูตัวนี่เลียดสิ่งต่างๆนะ ทีจังเจลองเยียวชิชินูเจตตอนโตหล็่เจ้าเปลี่ยนสิเดี๋ยวโอแกน้าเป็นหมแต่เขาเาเนี้ยตวโอกนาพาเพื่อนเพื่อมาตึกปรพันตึนอีเด้อเมื่อนี้สบายดี